กับงานเขาดาว
ได้ครับผมก็เอ้ยโย่ PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับก็รู้สึกว่าวันนี้พวกเราตื่นเต้นมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นปีแรกของพวกเรา
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE เลยนะครับที่มีโอกาสได้มาร้องเพลงเขาดาววันที่สามสิบเอ็ดที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้เรียกได้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆแล้วเมื่อกี้บรรยากาศรอบๆคือคนมาดูให้กำลังใจพี่ๆศิลปินทุกท่านเยอะมากๆเราก็แบบเต็มโชว์เต็มที่ที่สุดครับตื่นเต้นมากๆ
เกี่ยวข้องกันขนาดไหนสำหรับวันนี้
โอ้ก็มีร้อยใส่ร้อยครับผม เต็มเต็มที่ครับ
อัพเพลงเป็นไงฮะสำหรับวันนี้
อะไรนะครับ
อัพเพลงเป็นไงบ้างครับตัววันนี้
อ๋อแล้วเพลงก็เราจะเลือกเพลงที่ ค่อนข้างสนุกสนานแล้วกันครับผมแล้วก็หลายๆคนน่าจะพอแบบเคยฟังมันผ่านมาบ้างแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะ joy กับทุกๆเพลงของเราแล้วก็ของพี่ท่านอื่นด้วยเหมือนกันครับ
สำหรับตัววันนี้ออกแบบใหม่เลยไหม
อะไรนะครับ
สำหรับตัววันนี้ออกแบบมาใหม่ไหม
อ๋อ เราเอาโชว์ที่เราแบบใหม่ๆบ้างไหม
จริงโชว์วันนี้ของพวกเราก็เต็มที่แน่นอนครับผมก็มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มีความแบบแยบๆใหม่ๆแน่นอนเราติดตามได้เลยครับ
recap เส้นทางของ line up ไอของของ PROXIE ในช่วงปีที่ผ่านมาบ้างเป็นไงบ้างของของวงเรา
อ่าเป็นไงบ้าง recap มา
ครับผมก็สำหรับปีที่ผ่านมานะครับพวกเรา PROXIE เองเนี่ยก็เติบโตค่อยๆเติบโตครับผมค่อยๆเดินทางไปแล้วจนพวกเราเนี่ยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วแล้วก็ปีหน้าครับผมก็เป็นลุยโซโล่ของพวกเราครับผมเราเองก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่ให้การสนับสนุนกับพวกเรานะครับผมรวมไปถึงผู้ใหญ่ งานเบื้องหลังของบ้านพวกเรารวมไปถึง user ที่น่ารักของพวกเรานะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณมากนะครับ
ในขวบที่ผ่านมา เราเติบโตมามากน้อยขนาดไหนประสบความสำเร็จแล้วอย่างของพวกเรา
เอ่อจริงๆ PROXIE รู้สึกว่าเรายังมีอะไรที่จะต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงกันอยู่เรื่อยๆครับยังรู้สึกว่าที่ผ่านมามันคือประสบการณ์ที่ดีมากๆของของเส้นทางของ PROXIE ของพวกเรานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จหรือยังไม่รู้สึกว่าเราถึงจุดที่เราแบบว่าจริงๆเรา grateful แล้วก็แบบภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมามากแต่ว่าเราก็ต้องพัฒนา
กดดันในการทำงานในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กดดันในการทำงาน
อ๋อกดดันในการทำงานไหมครับ
กดดันนะจ๊ะ
จริงๆพวกเราก็ ซ้อมกันเยอะครับ แล้วก็พยายามตั้งใจทำให้เต็มที่ในทุกๆงานอยู่แล้วครับ ความกดดันเราก็จะพยายามพลิกกลับมาให้มันกลายเป็นแบบกำลังใจแรงกำลังใจที่ได้จาก USER ด้วย ก็เชื่อว่ามันทำให้เราเต็มที่ในทุกๆงานมาก
ใช่ครับ
สำหรับปีหน้า PROXIE จะมีอะไรให้พวกเราได้ติดตามกัน
อ่าแน่นอน
ก็เมื่อกี้อย่างที่บอกไปนะครับ
อ่าแน่นอนใช่ไหมครับ
ก็พวกเราจะมีโซโล่แน่นอนครับผมเป็นของพวกเราเองก็
เย้
สามารถชิมได้เลยครับผมคนหกรสชาติครับผมใช่แล้วก็
ชิม ใช่ครับ
อร่อยไหมโชกุนรสรสอะไร
มีอะไรอีกมากมาย อร่อยแน่นอนโชกุนนี้เป็นรสเปรี้ยว
เปรี้ยว
ของของใครจะมาเป็น number one
เอออันนี้จริงๆ พวกเรา PROXIE ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ พวกเราก็กำลังรอลุ้นเหมือนกันครับว่า line up แต่ละคนใครจะมาก่อนมาหลังยังไงก็อยากให้ทุกคนติดตามในโซเชียล PROXIE ทุกช่องทางครับ เราจะอัปเดตให้ได้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ใจมากขนาดไหนกับทุกคนจะมีโซโล่เดี่ยวของตัวเอง
เออจริงๆ ผมเชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นแน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นเดี่ยวครั้งแรกของเรา PROXIE ทั้งหกคนด้วย เชื่อว่าทุกคนเองก็พยายามจะใส่ element ความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ให้หลายๆคนชื่นชอบผลงานในแต่ละสไตล์แต่ละแบบของเราหกคนเชื่อว่าไม่ซ้ำแน่นอนแล้วก็มีหลากหลายรสชาติอย่างที่โชกุนได้บอกไปครับ
ปีหน้าแผนของเป้าหมายของ PROXIE กับปีหน้าเป็นไงฮะนอกจากโซโล่อัลบั้มในปีนี้ตัวเองแล้ว
เอาจริงๆนะครับจริงๆแล้วพวกเรา PROXIE เองปีหน้าใช่ไหมครับเราก็หวังว่าจะมีอะไรสนุกๆของพวกเราได้ครับมากขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็อาจจะมีอะไรแบบที่พวกเราไม่เคยทำมาก่อน ถ้าหวังว่าโอกาสนั้นเข้ามาพวกเราก็พร้อมจะรับอยู่แล้วครับผมหวังว่าจะมีแบบโอกาสได้ไป World Tour ไหมถ้าเกิดมีพวกเราก็ยินดีมากๆครับพวกเราก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆครับผมรอในวันที่โอกาสทุกๆอย่างเข้ามาแล้วพวกเราจะพร้อมรับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ
กำลังจะข้ามข้ามปีใหม่แล้ว ให้ PROXIE อวยพรแฟนๆชาวชาวไทยสำหรับปีใหม่ปีหน้า
อ่ะอองลีวิกเตอร์พ่อหน่อย
ครับผมก็อยากจะอวยพรอ่าไม่ใช่แค่ USER นะครับผมทุกทุกคนเลยนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับ อ่าปีหน้าเนี่ยขอให้ทุกคนเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วใครที่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมครับ
ใช่ครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราชอบนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็รวยๆครับผม
ใช่ครับ ก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสี่ล่วงหน้านะครับ ก็มีความสุขมาก ๆ นะครับผม Wishing you all the best ครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับ
บ
ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับ